ผมเพชรพูนทองครับ โอ้ รถใครมาแต่ไกลน้อนี่ คุ้นๆนะคันนี้ อ๋อรถมอตานี่นะคันนี้ โอ้ข้ามทินมาไกลแท้ มาวิ่งหินใหญ่ครับ หมอตาล ทีมงานสายโทหนึ่ง โอ้วิ่งหินใหญ่ครับ สวัสดีครับโอ้ข้ามทินมาไกลแท้
มามามาตามสั่งมาทำงานค้างไว้
<laughs> นายเสื้อเซมล่ะ
เต็มไปเอาเทเลอร์มาย้ายจะโทรเข้ามา
อ๋อครับ
คนละเที่ยวกันหมด รถมาแล้ว ใช่
ครับ นะ มาอีกคันแล้วครับ งานขนหินใหญ่ เจ้าดีก้า กับงานวิ่งหินใหญ่นะครับ โอ้ฝุ่นคลุ้งเลยครับ น่าจะสุดท้ายแล้วครับ หมดหินแล้ว โอ้เห็นใหญ่ๆอย่างเงี้ยถ้ากระบะไม่ดีทะลุหมดนะครับนี่ แผ่น พี อี ฉีกหมดแล้ว อ๋อพลิกไวเตอร์ โอ้ฝนมาแล้วครับหนีหนีครับหนี สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปแค่นี้ครับสวัสดีครับ